สวัสดีค่ะ ตั๊กนะคะ ธันรัตน์อายุมัน ปัจจุบันก็เป็น Sales Director ให้กับบริษัท EQA Regista Thailand นะคะ การทำงานก็ต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ เราต้องใช้หน้าตา ยิ่งอายุมากแล้วก็จำเป็นจะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้น เรื่องอาหารการกิน เรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ซึ่งปกติโดยส่วนตัวเนี่ยจะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ สารจากธรรมชาติ เพราะเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วย แล้ว มีเพื่อนที่ อยู่ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ไปคือหน้าเขาเนี่ยปกติเขาจะเป็นคนที่นอนดึก ก็จะมีรอบดวงตาเป็นแบบรอยคล้ำ แล้วก็มีรอยร่องรอยลึกใต้ดวงตานะคะ แล้วพอเขากลับมาเนี่ยก็เห็นว่าหน้าตาเขาดูดีขึ้น ตาจากที่เคยหมองคล้ำเนี่ยลดลงไปเยอะเลย ก็เลยถามเขาว่าเขาใช้อะไร บอกว่าใช้ Elite Serum เราก็เลยเอ้ยทำยังไงอะแล้วเราจะอยากใช้บ้างทำยังไงดี ก็เลย search เข้าไปก็จะได้ก็เลยไปสั่งซื้อมาจากเว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็น www.eliteserum.asia ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองใช้ เพราะเห็นเขาบอกว่า 45 วันก็จะเห็นผลนะคะ ไงเดี๋ยว 45 วันมาเจอกัน ขอบคุณค่ะ